สปอร์ตขับสองเกียร์ออโต้ราคาที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับตัวไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เขายังมีให้นะเป็นสีเหลืองนะครับด้านหน้าสามดวงนะครับล่างด้านหน้านะครับมีให้เหมือนเดิมนะครับของเราโอเมก้านะครับใช้ใช้งานได้จริงนะใส่ตัวนี้นะครับคิ้วล้อที่เป็นหมุดเงินช่วงล่างก็ทำการ up นะครับความสูงขึ้นอีกสองนิ้วนะพร้อมเปลี่ยนปีกนกใหม่ของตัวโย่งนะครับสีแดงๆตัวนี้ด้วยครับเขาเปลี่ยนตัว
นะครับ เป็นเพื่อ
roll bar แขนยาวนะครับกันชนท้ายเหล็กครับก็งานของ Extreme เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับพบกับเล็กฟอร์ดนะครับจากช่อง Ford Ford by เล็กครับ YouTube Channel นะครับผมวันนี้ผมจะพาพี่ๆนะครับมาดูรถคันหล่อๆคันด้านหลังคันนี้เลยนะครับเป็นรุ่นสปอร์ตขับสองเกียร์ออโต้สีดำนะครับมาที่แต่งเหล็กนะครับของ Extreme นั่นเองครับเรียกว่าแต่งหล่อเหล็กทั้งคันเลยนะครับพร้อมยกสูงด้วยสองนิ้วนะครับผมเดี๋ยวพี่ให้ดูความหล่อรอบคันกันก่อนนะครับผมว่าเขาหล่อขนาดไหนนะครับผม สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ตขับสองเกียร์ออโต้ราคาที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า หก speed นะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับในรุ่นนี้ครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่กำลังนิยมเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่แต่งสไตล์นี้ครับออกออฟโรดสวยๆยกสูงด้วยเปลี่ยนแม็กใหม่ขอบ ยี่สิบ นะครับผมพร้อมงานเหล็กนะครับรอบคันตัวนี้นะครับผมดำดำดุๆแบบนี้นะครับผมเรามาดูนะครับว่าตัวนี้เขาเสริมตรงจุดส่วนไหนกันบ้างนะครับว่าเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับ เริ่มจากส่วนของด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าที่เห็นโดดเด่นตรงนี้ก็จะเป็นชุดเหล็กนะครับงานของตัว Extreme อย่างที่บอก ข้างต้นไว้นะครับผม กันชนหน้าเนี่ยหรือว่าตัวพวก ชุดเส้นด้านหน้าตรงนี้นะครับผมเป็นงานเหล็กทั้งหมดเลยนะนะครับเรียกว่าแข็งแกร่งนะครับตัวด้านหน้าเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แน่ๆนะครับผมสำหรับตัวไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เขายังมีให้นะเป็นสีเหลืองนะครับด้านหน้าสามดวงนะครับรวมไปถึงตัวไฟพวกตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกไฟ double light ไฟหรี่ไฟเลี้ยวพวกนี้นะครับมีให้นะครับมาพร้อมชุดเซ็ตที่เป็นงานแต่งของงานเหล็ก Extreme แบบนี้เลยห่วงลากด้านหน้านะครับมีให้เหมือนเดิมนะครับห่วงลากโอเมก้านะครับใช้ใช้งานได้จริงนะด้านหน้าไฟหน้ายังคงไว้เป็นไฟเซตเดิมอยู่นะครับเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ตัวตัว C นะครับ daytime รูปตัว C สวยๆไฟหน้า แอล อี ดี สามดวงนะครับเสริมหลอดในส่วนของที่เป็นตัวครอบไฟหน้าเข้าไปนะครับ ส่วนตัวสกู๊ปฝากระโปรงนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างก็ใส่ตัวนี้นะครับคิ้วล้อที่เป็นหมุดเงินนะครับหกนิ้วนะหมุดเงินตรงนี้คิ้วล้อก็สามารถเลือกแบบเลือกลายได้เหมือนกันครับฟันเฟืองแบบเรียบหมุดเงินนะครับเลือกได้หมดเลยนะครับรวมไปถึงช่วงล่างตรงนี้ด้วยครับช่วงล่างก็ทำการอัพนะครับความสูงขึ้นอีกสองนิ้วนะตัวนี้นะครับพร้อมเปลี่ยนปีกนกใหม่ของตัวโย่งนะครับสีแดงๆตัวนี้ด้วยครับเขาเปลี่ยนเพื่ออะไรนะครับตรงนี้เขาเปลี่ยนเพื่อที่เพิ่มความแข็งแรงทนทานนะครับลดการกินหน้ายางนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับผมแล้วก็ยืดอายุการใช้งานตรงนี้ครับแล้วก็ในส่วนตัวแม็กยางนี้ก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับจากขอบเดิมขอบสิบแปดนะครับ เพิ่มเป็นขอบยี่สิบนะครับตัวมาเวลบิดเงินตรงนี้นะครับล้อล้อแม็กนะครับถ้าอยากได้ที่แบบไม่ล้นซุ้มก็จะใส่เป็นตัวออฟเซ็ตศูนย์แบบตัวนี้นะครับผมหรือว่าอยากได้เป็นตัวล้นซุ้มออกมาหน่อยนะครับก็จะใส่เป็นตัวที่เป็นออฟเซ็ตความลึกเข้าไปสักยี่สิบสี่หรือว่าสี่สิบสี่พวกนี้ครับก็สามารถอ่าอยากได้เป็นล้นล้นสวยๆก็สามารถเลือกแบบได้นะครับเลือกอยู่ที่เราเลือกตัวความลึกของตัวแม็กนะครับส่วนตัวยางตัวนี้ใส่เป็นตัวมัทเลนนะครับตัว เอ็ม ที ของตัวโอตานินะครับ ก็ดอกอ่าซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็เรียกว่าหล่อลงตัวนะครับสำหรับตัวชุดเซ็ตช่วงล่างแล้วนะครับผมอ่ะมาดูด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้สปอร์ตเดิมเนี่ยเขาไม่มีราวหลังคามาให้นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเสริมหล่อเข้าไปนะครับผมเป็นตัวซีลอ่า กาวแล้วก็ซิลิโคนนะครับเสริมหล่อทำเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงคิ้วกันสาดเบ้ากันรอยพวกนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านข้างบันไดข้างตรงนี้ครับทำการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับใส่เป็นของตัว Extreme เหมือนกันนะครับก็เป็นแบบสวยๆดีไซน์นี้งานของเฉพาะเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเพจกันลื่นที่มีขนาดใหญ่เหยียบเต็มเท้าขึ้นรถนะครับสะดวกสบายนะครับต่อมานะครับด้านท้ายเนาะด้านท้ายก็นี่เลยนะครับดีไซน์ก็เอกลักษณ์ของรุ่นของ Extreme โดยเฉพาะนะครับเป็นตัว roll bar แขนยาวนะครับงานเหล็กเนี่ยนะครับเขาไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงด้วยไฟเบรกตรงกลางไฟสปอตไลท์นะครับส่องสว่างด้านหลังให้ด้วยนะครับ ถัดมาด้านหลังตรงนี้นะครับด้านหลังก็เสริมไปส่วนที่เป็นตัว อ่ะฝาท้ายก่อนนะครับใส่ตัวกาบฝาท้ายทำเป็นสีฟอร์ดอ่าสีดำด้านตรงนี้นะครับฟอร์ดทำสีดำด้านให้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับไฟเบรกเบ้ากันรอยพวกนี้มากับตัวรถโรงงานแล้วฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับมีน้ำหนักเบานะครับในรุ่นสปอร์ตนะครับกันชนท้ายเหล็กครับก็งานของ Extreme เหมือนกันนะครับมีเสริมหัวมอลลากนะครับไฟถอยที่เป็นสปอตไลท์แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวไฟท้ายก็เป็นเซตเดิมของกับตัวรถนะครับไฟเบรกที่เป็นตัว แอล อี ดี นะครับแล้วก็เสริมในส่วนที่เป็นตัวครอบฝาท้ายเข้าไปนะครับครอบไฟท้ายให้นะครับผมสวยๆนะครับลงตัวนะครับในรุ่นที่เป็นตัวสปอร์ตขับสองเกียร์ออโต้นะครับราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทแต่บอกไว้ก่อนชุดแต่งเขายังไม่ได้รวมกับตัวราคารถนะครับผมก็สามารถเลือกได้เป็นชิ้นๆหรือว่าอยากเสริมตรงจุดไหนนะครับเพิ่มเติมจุดไหนเลือกได้หมดเลยนะครับชุดแต่งเรามีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายแบบนะครับผมสนใจอะไรต่างๆก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับที่ช่อง Ford Ford by เล็กหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ เก้า เก้า แปด เก้า นะครับเบอร์โทรฮอตแอดไลน์คุยกันได้ฮอตไลน์สายด่วนได้นะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe นะครับช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ